วันนี้จิ๊บจอยนะคะ ก็จะมาเล่นเกมให้ดูอีกแล้ว แน่นอนค่ะ ก็เป็นเกม The Sims Mobile นะคะ เริ่มเกม The Sims ต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกเลยก็จะมีการเลือกเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาก็จะให้กำหนดเป็นแถบนะคะ ซึ่งแถบเนี้ยมันก็คือการเลือกอายุของผู้เล่นแค่นั้นเองนะคะ ก็เลือกไป แล้วก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ซึ่งเป็นหน้าของการที่ create your first sim นะคะ ก็คือสร้างตัวละครตัวแรกของเรานะคะ เป็นตุ๊กตา <laughs> จิ๊บว่ามันเหมือนตุ๊กตา เหมือนเล่นตุ๊กตา แต่ว่าเล่นในเครื่องเท่านั้นเองนะคะ ก็มาสร้างตัวแรก See another sim นะ บางทีเราไม่รู้จะเลือกแบบไหน เราก็อาจจะเอาตัวที่ใกล้เคียงกับความรู้สึกเราก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยไปปรับแต่งเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้ ก็มีประมาณนี้ให้เลือกกดไปเรื่อยๆ ก็จะมีรูปลักษณ์ที่เปลี่ยนไป มีทั้งตัวผู้หญิงผู้ชายนะคะ แต่ก็จะไม่เยอะมาก เหมือนกับแบบปรับคร่าวๆไว้ให้เราแล้วว่าเราจะเอาตัวไหนที่มันใกล้เคียงกัน แล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยไปปรับแต่งให้เป็นตัวของเราอีกทีหนึ่ง จิ๊บว่าตัวนี้น่าจะใกล้เคียง จะพยายามให้ทำเหมือนหน้าตาตัวเอง ซึ่งมันจะเป็นไปได้ไหมอะ ไม่แน่ใจ <laughs> อ่ะ กดเลยนะ See another sim ไปแล้ว ตัวนี้มันจะใกล้เคียงสุดปะอ่ะเดี๋ยวลองดูอีกนิดนึง ตัวที่ใกล้เคียงแบบกับใบหน้าเรามากที่สุด ก็ไม่มีใครมารู้กับเราหรอกนะ แต่ว่า เดี๋ยวนะ ขอดูอีกนิดนึง ตัวนี้ก็คล้ายนะ ก็สวยอยู่ <laughs> อ่ะ ตัวนี้แหละ ดีไหม หรือมันจะต้องหน้าเล็กกว่านี้ เอาหน้านี้แหละ หน้านี้ประมาณนี้แหละ อ่ะ กด customize อ่ะ กดไปเลย แน่ มาแล้ว มันก็จะเหมือนกับว่า ฮะ เลือกตัวนี้แล้วนะ ก็จะเข้ามาตัดต่อ DNA แล้วนะคะ กดหน้าจอไป เขาจะบอกว่าให้เรา Let's Play เราอย่าเพิ่งเล่นนะ ถ้าเล่นเราก็คือยังไม่ได้เปลี่ยนหน้าตาเลยนะ เราขอเปลี่ยนอีกนิดนึง เอาผิวประมาณนี้ ชื่อค่ะ ชื่อตรงนี้นะ first name ใส่ไปเลย ก็แน่นอนค่ะ จิ๊บจอย กด หลังจากนั้นขอเปลี่ยนก่อน ขอเปลี่ยนหน้าตานิดนึง ตอนนี้เราอยู่ช่อง DNA นะ อันนี้จะเป็นช่องเสื้อผ้า พอกดปุ๊บมันจะไปเสื้อผ้าเห็นไหม เราอยู่ช่อง DNA กดช่อง DNA ได้ชื่อแล้ว ได้เพศละ เพศนี้แหละที่เราต้องการ มากดตัวนี้ค่ะ ตัวหน้า เห็นตัวใบหน้าไหมคะ กดใบหน้าค่ะ เราสามารถเลือกได้นะ เลือกหัวก่อน เลือกหัว หัวเรา หน้าแหลมไหมแบบนี้ก็ดีนะ จีนๆนิดนึง <laughs> แบบนี้หน้าใหญ่ขึ้นมาอันนี้ดีกว่าไหม เอาที่คล้ายหน้าเราที่สุด หน้าเราจะแหลมๆมีแต่คนบอกว่าหน้าเราแหลมๆนะ อันนี้ก็โอเคอยู่นะ เล็กไปหรือเปล่า หน้าเล็กไปไหม นี่ก็ยาวไป อันนี้แหละ ลูกศรกลับ ไปเลือกตานะคะ ขอเลือกนิดนึง กลัวไม่สวย จริงๆระหว่างเล่นมันก็เลือกได้อีกนะ คือระหว่างเล่นมันก็ปรับแต่งได้ตลอดเวลาทั้งหน้าตาหู คือมัน แต่งได้ตลอดเวลาจริงๆนะ จริงๆแล้วอะ เราสามารถที่แบบ ชวนซิมตัวอื่นมาแต่งงานแล้วไม่พอใจในรูปร่างก็อัปเกรดให้เขาแบบ หน้าตาให้เป็นดังเทพบุตรที่เราต้องการก็ได้ด้วย <laughs> นะ แต่ก็ยังอยากเลือกอยู่ อันนี้ดีกว่าตาเฉียวนะ ตาเฉียวดิ ลูกตาสีอะไร ลูกตาสีเขียว เอานี้ละกัน เชิดๆนิดนึง หน้าลายๆ จมูกนะคะ จมูกนี่หมุนได้ หมุนซ้ายหมุนขวาได้นะ นางก็จะหันหน้าหันตาตามที่เราหมุน ประมาณไหนดี ก็ดูมาทุกจมูกเลย ไม่รู้จะเลือกอันไหน อันนี้ก็หน้าตาตลกอ่ะ อันนี้ เอาให้เป็นคนปกตินิดนึง อันนี้แหละ อ่ะ ไป ปาก ปากนะคะ ปากหนาๆนิดนึง เราไม่ใช่เป็นคนปากเล็ก ใหญ่ไปไหม ประมาณนี้ แหลมนิดนึงก็ดีนะ ก็ประมาณนี้แหละ กลางๆ หูค่ะ หู ใบหูมันจะมีอะไรให้เลือกนะ อ๋อ มันก็มีทรงใบหู ซึ่งผมก็บังเนาะ จะเลือกใบหู ใบหูเล็ก โอ้ย อันนี้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใบหูใหญ่มาก อันนี้ใบหูกลาง ใบหูเล็ก เอาใหญ่ๆไหม <laughs> เป็นคนหูใหญ่ ดีไหม หูกลาง อย่าเลยสงสาร สงสารตัวซิมอ่ะ สงสารนาง ให้นางเป็นคนปกติดีกว่า ใหญ่เกินก็เกินไปนะ เอาผมมาค่ะ ผมนะ ผมก็เลือกได้เยอะอยู่นะคะ หัวโล้นบวชชีก็ได้ เป็นสาวมั่นใจ เป็นคุณป้า เป็นทอมบอยค่ะ เป็นได้หลายอย่าง แล้วแต่เลย แล้วแต่จะเลือกเป็น เอาแสกกลางแล้วกันนะ ด้วยความที่ตัวจริงแสกกลาง ผมตรงยาวสลวยสวยเก๋ ดีไหม ทำสีผมมาค่ะ สีเขียวนี่แหละ จริงๆไม่ชอบผมแสกกลางนะ ขอเปลี่ยนได้ไหม จะเปรี้ยวไปไหน ไม่รู้จะเอาทรงไหน อ่ะ สักกลางไปก่อนก็ได้ นะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยมาเปลี่ยนลุคใหม่ทีหลังก็ได้นะ วันนี้อย่างนี้ไปก่อนนะคะ Eyebrow เลือก eyebrow ไปหรือยังยังเนาะ ยังไม่ได้เลือก คิ้วโก่งนิดนึงค่ะ คิ้วต้องโก่งๆนะ ลายพอตัว ลายพอตัว ลายพอตัวจะ อายแชโดว์ค่ะ มา แต่งหน้าให้จัดเลยไหม หรือเอายังไง หรือเอาเบาๆ สีแบบนี้ไหม สีนุดๆ สีม่วง อดนอน เขียวๆ น้ำเงิน ชมพูวิ้งวิ้ง นางก็ทำหน้าทำตาทะเลนใส่เรานะ ระหว่างที่เราแบบ อันนี้เข้มจัด เข้มจัด ก็ใช้เวลานาน <laughs> ละเมียดละไมเหลือเกิน มา body shape เอาหุ่นแบบไหนดี เอาหุ่นแบบไหนดี เอาตัวสีคล้ำๆนิดนึง เอาหุ่นแบบผอมๆไหม ผอมๆ ผอมจัดเลยละกัน เอาผอมจัด ผอมสุด ฉันเป็นผู้หญิงผอม มีกล้ามหน่อยไหม โอ้โห น่าจะเป็นนักกีฬาคนนี้ เอาแบบเพียวๆ ไม่มีกล้าม มาเลือกเสื้อผ้านิดนึงค่ะ เห็นไหม โคลเซ็ตมาแล้ว ข้างบนก็จะมีให้เลือกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็มีสีให้เลือก ตอนนี้เรายังไม่ได้แบบเล่นอะไรเยอะ เราก็จะยังไม่มีตังค์ซื้อ เราก็จะต้องใส่เท่าที่เขาให้เลือกไปก่อน เอาแบบนี้ก็แล้วกันนะ สีดำแล้วกันนะ ดีไหม หรือว่าจะเป็นเด็กๆ เอาสาวๆดีกว่า เราเป็นสาวแล้ว อย่างนี้เลย หัวเขียวเสื้อดำนะคะ กระโปรงไหม หรือกางเกง กางเกงยีน ก็มีหลายทรงอยู่ นี่ ส้มปี๊ด <laughs> หัวเขียวค่ะ ตัวดำแล้วกางเกงส้มนิดนึง มันจะน่ารักไหมเนี่ยจิ๊บจอย แต่งตัวอะไรของแก จะกระโปรง กระโปรงเขาก็มีหลายสีนะ ก็ดูเรียบไปอ่ะ เอากางเกงยีนแล้วกันนะ ดูแบบ คือด้วยความที่หัวเขียวนะ มันก็จะแต่งอะไรยากนิดนึง เอาไหม มาให้สุดทาง ในเมื่อคิดว่ากางเกงจะเขียวแล้วเนี่ย <laughs> ใส่รองเท้าแตะไปเลยแล้วกัน อ่ะ มาให้สุดทาง ฉันเป็นคนที่ยังไม่ได้มีอาชีพอะไรทั้งสิ้น ฉันจะทำอะไรก็ได้ ก็ไม่เห็นหูนะ แต่ก็ใส่ต่างหู เปลี่ยนทรงผมดีไหม จะได้เห็นหูนิดนึง หรือจะใส่หมวก สีรุ้ง ใส่หมวกไหม ใส่หมวกไหม ใส่หมวกก็ได้อยู่นะ ไหม <laughs> คือโดยรวมดูแย่นะคะ เท่าที่ดูก็รู้สึกว่า โดยรวมดูแย่ แต่ว่า เอาอันนี้แหละ อันนี้แหละ โดยรวมดูแย่ คือเราเป็นเด็กบ้านนอกเนาะ จิ๊บจอยจะเป็นเด็กบ้านนอก อันนี้สมมุตินะ นางจะเป็นเด็กบ้านนอก มาซื้อบ้านอยู่ใหม่ สร้างเนื้อสร้างตัวแล้วดูความเปลี่ยนแปลงของจิ๊บจอยนะคะว่า จะ มีอาชีพที่ดี มีชีวิตที่ดีหรือไม่ ตอนนี้เธอเป็นเด็กสาววัยรุ่นนะคะ แล้วก็ เข้ามาหางานทำในเมืองหลวงนะคะ ตอนนี้หาห้องเช่าก่อน หาบ้านก่อนนะคะ เดี๋ยวกดเพลย์เนาะ ให้ยนโฉมนางเล็กๆน้อยๆ นี่ค่ะ กางเกงแดงนะคะ โอ้ยขาวขึ้นเยอะ กางเกงแดง หัวเขียวค่ะ ได้หมวกมาใบหนึ่ง มาจากบ้านแล้วก็เป็นเด็กแว้นสกอยเกอร์เก่านะคะ ก็ใส่หนีบ ใส่อีหนีบด้วย เดี๋ยวให้เธอไปหาบ้านเช่ากันนะคะ ไปดูบ้านเช่า <laughs> อยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็เริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวไปค่ะ Let's play เลยนะคะ กดเลยค่ะ Let's play อ่ะ ก็เป็นเกมที่ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่มีสิ้นสุดอ่ะ เราต้องตั้งเป้าหมายให้ชีวิตให้กับตัวละครของเราเองนะคะ เหมือนเราเล่นตุ๊กตา <laughs> อย่างที่บอกไปนะคะ เราจะเริ่มสร้างเนื้อสร้างตัวให้กับจิ๊บจอย อะไรเนี่ย Welcome Another Sim อ๋อ ที่เคยเล่นไว้ อ๋อ เพิ่งรู้นะเนี่ยว่ามันจะเป็นอย่างนี้ ที่เคยเล่นไว้มันคือช่อง2นะ ช่อง2คือเลเวล 21 เอาเกมออกไป แล้วก็โหลดมาใหม่ มันก็ถามว่า เราจะเล่น ตัวใหม่ไหม หรือว่าจะกลับไปเล่นตัวเก่า มันมีแบบนี้ให้ด้วยนะ นี่เพิ่งรู้จริง อ่ะ เราจะเล่นตัวใหม่ เราไม่เล่นตัวเก่า Keep Playing เราเลือกช่องที่1นะ เริ่ม เกมใหม่ เราจะเล่นตัวจิ๊บจอย เราไม่ได้ไปเล่นตัวเก่านะคะ เขาก็ให้เรา go there เราน่าจะอยู่บ้านหลังเนี้ย เนี่ยคือบ้านเรา จิ๊บจอยจะอยู่บ้านหลังนี้นะคะ เข้ามาสร้างเนื้อสร้างตัวในเมืองหลวง มาแล้วค่ะ รถมาส่ง เป็นรถสีฟ้ามาส่งหน้าบ้านนะคะ พร้อมกระเป๋า1ใบค่ะ หมวก1ใบ โอ้ย ฉันได้บ้านเช่าแล้ว กระเป๋าสีแดงด้วย เข้ากับกางเกงของฉันเลยทีเดียว สำหรับคลิปนี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นคลิปที่บอกนะคะ เกี่ยวกับการสร้างตัวละครของซิมนะคะ The Sims Mobile สามารถโหลดได้ง่ายๆนะคะ เพียงแค่คลิกเข้าไปใน Play Store นะคะ แล้วก็เขียนคำว่า The Sims Mobile ก็จะสามารถโหลดมาเล่นกันได้แล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าก็ติดตามดูต่อไปว่าเข้าบ้านแล้วจะเป็นอย่างไร ขอบคุณที่ติดตาม เดี๋ยวจะดูพัฒนาการของชีวิตจิ๊บจอยไปเรื่อยๆนะคะ ขอบคุณมากๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ